สวัสดีมิตรรักแฟนจูจูตสึไคเซ็นทุกท่านนะครับ ผมลืมไปเมื่อกี้จะพูดว่ายายบะซะงั้นนะอ่ะก็วันนี้มีแพ็คเอ่อแพ็ค skin ของอาจารย์โกโจเข้ามานะอ่าจะเป็นแพ็ค skin ของตัวละครอาจารย์อ่าโกโจร่างอาจารย์นะไม่ใช่โกโจร่างนักเรียนนะอ่ะจะเป็น skin ของอาจารย์โกโจอ่าจะเป็นอันนี้ skin แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ skin บวกปุ๊บแล้วก็จะมีทางด้านของเพชร สามพัน แล้วก็เอ่อเทนเกนคริสตัลไว้เปิดแสงมืดอ่ะอันนี้ให้มา สิบ ลูก แล้วก็ทางด้านของอาวุธแสงเป็น สอง ดาวเทนเกนเอ่อ Curse Toolbox นะก็คือ อันนี้มันบอก Open Get เอ่อ following item น่าจะมันไม่ได้เขียนว่า random ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเปิดเราสามารถเลือกได้ หนึ่ง อันว่าเราจะเอาไหน อันนี้คือน่าจะเป็นแพ็คที่สามารถเลือกได้เลยนะ ใครที่เติมแล้วสามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าใช่แพ็คเลือกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าปกติถ้ามันเป็นเอ่อแพ็คสุ่มอ่ะมันจะเขียนว่า randomly หรือ random อะไรสักอย่างประมาณนั้นนะแต่ว่านี่คือมันเป็นเอ่อ one following item ก็น่าเป็นสามารถเลือกได้หนึ่งชิ้นนั่นเองนะอ่ะเอ๊ะหรือว่าไม่ได้ทั้งเซตวะไม่น่าจะได้ทั้งเซตนะอันนี้น่าจะได้แค่หนึ่งชิ้นนะเพราะเพราะมันบอกแค่ one following item อย่างเดียวอ่ะก็จะเป็นแพ็คนี้ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถามส่วนตัวว่ามันคุ้มไหมผมว่ามองว่ามันคุ้ม หนึ่ง มันได้ skin อ่ะสองมันได้ item อ่าอันนี้ซึ่งผมไปถามคนที่เขาเล่นเซิร์ฟจีนมาเขาบอกว่า item ของเซิร์ฟจีนเนี่ยที่สูงที่สุดเท่าที่พอเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของสองดาวรุ้งอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะสูงสุดของเซิร์ฟจีนแล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันสูงสุดหรือเปล่า ถ้าให้เดาเนี่ยมันอาจจะมีถึงอ่าห้าดาวรุ้งอืมเพราะว่าอาวุธแดงเนี่ยมีถึงห้าดาวห้าดาวแดงเหมือนกันอาวุธอาวุธแดงที่เราใช้กันเนี่ยแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่สองดาวรุ้งเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามันอาจจะมีถึงห้าดาวรุ้งแต่ว่าอาจจะหายากเลยนะก็แล้วแต่นะอ่ะแต่เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าจะสุดของตอนนี้ละมันคือ item ที่ผมคิดว่าสามารถหาได้เยอะที่สุดอะของของของตอนเนี้ยของเซิร์ฟเราเนี่ยมันผมยังไม่เคยเห็นอันไหนที่มันได้มากกว่าสองดาวรุ้งสูงสุดเลยคือสองดาวรุ้งเนี่ยสามารถหาได้แต่ว่าเนี่ยคือดีสุดละเพราะว่าได้ skin ด้วยได้นี้ด้วยได้เทนเกนได้นี้ด้วยอะแล้วก็เอฟเฟกต์ skin เนี่ยก็คืออันเนี้ยมันน่าจะบวกให้เฉพาะตัวละครของมันเองนะอะเป็น เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแม่นยำอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าค่อนข้างดีมากแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาให้สุ่มซ้ำหรือเปล่านะนี่รูปแบบ skin อย่างแจ่มนะอ่ะนี่จากอ่าหนุ่มหล่อกลายเป็นหนุ่มจากหนุ่มหน้าหล่อกลายเป็นหนุ่มหน้าสวยซะนะ <laughs> ผมว่า skin มันค่อนข้างสวยนะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดู skin ก่อนแป๊บนึง skin ตัวละครปั๊บแล้วก็เป็นแค่ skin อันเดียวที่มีอยู่นะในเกมตอนนี้อ่ะนี่ดูรูปแบบ skin สวยนะผมถือว่าสวยเลยแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้เติมเดี๋ยวรอตอนที่เอ่อจะรีวิวอาจารย์โกโจเดี๋ยวค่อยมาทำการเอ่อซื้อแล้วก็เติมอีกทีนึงเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยอยู่ได้อีกอีกหลายวันอยู่อีกหลายวันอยู่เดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกันนะนี่เดี๋ยวนี้มาทำหน้าของการรีวิวกิจกรรมแล้วก็เดี๋ยวพูดเรื่องอื่นๆเข้าไปเสริมเนื้อหาเข้านะอ่ะอันนี้เป็นนี้นะ skin ของตัวละครนะถือว่าค่อนข้างสวยมากแล้วก็ถ้าเราซื้อนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นทางด้านของโปรไฟล์ตัวละคร อันนี้อ่ะจะเป็นหน้าของรูปโปรไฟล์ตัวละครอันนี้แล้วก็ได้น่าจะได้ปลดอันนี้ด้วยนะอ่านี่ได้ปลดอันนี้ด้วยได้ปลดเอ่อรูปตัวละครของอาจารย์โกโจด้วยอันนี้แมวอ้ออันนี้เป็นแมวของเรานี่หว่าอ่ะจะปลดรูปของอาจารย์เอ๊ะอันนี้มันมีให้เลือกด้วยเหรออ๋อ ไอ้แมวตาเดียวนี่ดูเจ๋งสุดแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของกิจกรรมอันนี้มาแล้วก็มันมีกิจกรรมอื่นเข้ามาอีกนะเป็นกาชาเอกอันเนี้ยอ่ะเติมวันละร้อยยี่สิบห้าบาทเจ็ดวันเอ่อมันไม่เชิงเจ็ดวันหรอกรางวัลใหญ่สุดเนี่ยคืออันเนี้ยถ้าเราสุ่มได้รางวัลใหญ่สุดก็น่าจะพอแล้วเพราะว่ารางวัลใหญ่สุดเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของหินอ่าใส่ตัวละคร อันนี้คือขั้นสูงสุดของปัจจุบันนะอ่ะเม็ดหนึ่งเนี่ยบวกพลัง สองหมื่น อันนี้คือบวกเลือดเพียวๆเลย ห้าหมื่น อันนี้เอ่อพลังบวกแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่บวกพลังโจมตี ห้าพันแปดร้อย อันนี้บวกอ่า เอช พี สองหมื่นห้าพัน Attack อีก สองพันเก้าร้อย พลังได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่านี่คือที่สุดของอันละแต่ว่าตัวละครหนึ่งสามารถใส่ได้แค่หนึ่งเม็ดอ่ะจะเป็นทางด้านของเอ่อ เอช พี ห้าหมื่น กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะพลังพลังบวก สองหมื่น อันนี้เป็นพลังโจมตี ห้าพันแปดร้อย กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังบวก หมื่นหนึ่งพัน อ่ะประมาณนี้ซึ่งมาแล้วแต่ตัวละครใส่แล้วกันนะถ้าเป็นตัว damage เนี่ยก็จะใส่เป็นพลังโจมตีซะส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นตัว tank ตัว sup ก็จะใส่เป็นอ่า เอช พี ซะส่วนใหญ่แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยตัวละครพวก support หรืออะไรพวกเนี้ยที่ใส่เป็นเอ่อพวกสายเลือดเยอะๆสาย def เนี่ยพลังมันจะได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันบวกพลังค่อนข้างเยอะอ่ะซึ่งฟังก์ชันอันเนี้ยมันก็จะปลด ผมจำไม่ได้ว่ามันปลดตอนเวลอะไรนะเนี่ย
ちょっとだけ
จะเป็นนี้อ่ะ
本気見せてあげる。
จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้หมดเนี่ยหกเม็ดซึ่งไออันที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ว่าจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์หรือ Attack เปอร์เซ็นต์สามารถใส่ได้แค่หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งตัวละครแล้วก็อันที่เหลือเนี่ยมันจะ fix ตามเอ่อตามแล้วแต่ตัวละครอย่างของอันเนี้ยโกโจเนี่ยมันจะใส่เหลืองสองเขียวสองแล้วก็แดงหนึ่งแดงมันจะเป็น เอช พี ที่เหลือเป็นโจมตีกับ เอช พี ครึ่งๆอ่ะถ้าเป็นตัวละคร support อย่างเกโทเนี่ย
もう少し真面目に話して。
มันก็จะ fix มาเป็นสีเขียวสองส้มหนึ่งแล้วก็เป็นสีแดงสองอันก็คือเป็นเอ่อใส่สีแดงที่เป็น เอช พี เป็นหลักอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครแท้ง เอ่อตัวละคร control น่าจะเป็นเหมือน damage ปะอ่านี่เป็นเหมือน damage เลยเหมือนโกโจแหละส่วนนี้เป็นตัวละครแท้ง
好みのタイプといって
ตัวละครแท้งอืมอ๋อ
性別にこだわる必要はない。
tank กับ support ของเหมือนกันอ่ะ tank support เหมือนกันแล้วก็ไอ้พวกตัวสาย
退屈な答えでなければ。
damage ก็น่าจะเป็นของเหมือนเหมือนกันหมดนะเป็น
もう少し真面目。ちょっとだけ
เนี่ยเป็นส้มเขียวแล้วก็แดงอ่ะประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็เอ่อนั่นแหละไอ้เม็ดใหญ่อย่างที่ผมบอกนะส่วนวิธีหาในปัจจุบันเนี่ยนอกจากการเติมอันนี้แล้วไปสุ่มอันนี้แล้วมันจะมีให้เอ่อกุญแจลอตเตอรี่อันนี้เนี่ย
本気見せてあげる。
เวลาเราได้กล่องอันใหญ่สุดเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ด้วยอ่ะประมาณนี้แล้วก็ อ่าเวลาเปิดจาก shard เนี่ยเก็บสิบสอง shard แล้วก็มาปลดถ้าผมจำไม่ผิดนะเก็บสิบสอง shard แล้วมันน่าจะ random เป็นอันเนี้ยน่าไม่แน่ใจว่า random เป็นกล่องอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมา random อันนี้อีกทีนึงหรือว่ามัน random เนี่ยในบรรดาอ่าสามสี่ในบรรดาห้าอันเนี้ยอ่ะสิบสอง shard เนี่ยเท่ากับเรา random อันเนี้ยหนึ่งอันอืมว่าจะได้ไหนนะก็แล้วแต่นะอันนี้ใครจะเปิดใครจะเก็บกี่อันก็แล้วแต่ส่วนตัวผมจะเก็บไว้ครบร้อยยี่สิบก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดทีนึงเพราะว่ามันสามารถเลือกเม็ดใหญ่ได้หนึ่งอันแต่ว่ามันจะไม่มีอันเป็นเปอร์เซ็นต์นะมีแค่แดงเขียวเหลืองมันจะไม่มีฟ้ากับ เอ่อฟ้ากับม่วงที่เป็นเปอร์เซ็นต์อ่านี่ถือว่ามันมันเป็นของ rare อ่ะเอาจริงฟ้ากับม่วงเนี่ยเป็นของ rare เพราะว่าหาค่อนข้างยากแล้วก็เอ่อโอกาสได้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้อยู่อ่ะประมาณนี้แล้วก็มันจะมีอันนึงเป็น เอ่อ เอ๊ะมันน่าจะหมดแล้วนะน่าจะมีแค่สองอันอ่ะประมาณนั้นกุญแจเนี่ยก็แล้วแต่นะอ่ากุญแจที่เราเปิดนะเนี่ย ต้องเก็บร้อยยี่สิบดอกใช่ไหมก็เนี่ยเราหาเติมมาตามกิจกรรมแล้วกันนะอันนี้สามดาวโอ้ของห่วยอ่ะอันนี้อย่างเนี้ยสี่ร้อยบาทเนี่ยได้ห้าเศษกับกุญแจสิบอันแล้วแต่นะว่าคุ้มไม่คุ้มอันนี้แปดร้อยได้สิบเศษนะแล้วก็ได้อันนี้อีกหนึ่งอันเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะเนี่ย แปดร้อยสุ่มอันนี้อันนึงแต่ว่าถ้ามันได้เกลือก็ อืมเกลือไอ้เหี้ยถ้าผมซื้อเนี่ยผมสามารถสุ่มได้สองอันเลยเราได้กล่องนี้อันนึงแล้วก็เศษฉาดผมจะครบอันนึงแต่ว่าแปดร้อยก็แพงอยู่นะเอาเรื่องอยู่อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของอ่าพวกเนื้อหาเติมเงินอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มโกโจกันต่อเอ่อ สุ่มฟรีแล้วก็มีสุ่มสิบ มาสุ่มเอ่อ ฟรีหนึ่งครั้งใช้ตั๋วสิบแล้วก็สุ่มเพชรอีกสิบอ่ะประมาณนี้ ไปเริ่มจากฟรีก่อนเอ่อเท่ากับวันนี้เราจะได้ทางด้านของการันตีห้าดาวตัวหนึ่งเนาะก็ถ้าได้โกโจก็จะแจ่มมากนะ <laughs> ไป ฟรี ปั๊บเขาให้ วิ่งวิ่ง ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยออกก่อนการันตีว่ะ โกโจโกโจโกโอเคโทเกะอ่ะอย่างน้อยมันก็ยังออกก่อนการันตีนะถึงจะไม่ใช่ตัวที่อยากได้ก็เถอะอ่ะไปเถอะเอ่อ สิบครั้ง มาสิบครั้งแบบตัวแล้วก็เดี๋ยวสิบครั้งแบบใช้เพชรต่อ อ่าโอเคนี่เกลือ ปั๊บเขาให้ โอเคมาเดี๋ยวสุ่มแบบใช้เพชรกันต่อสิบครั้งสุดท้ายปั๊บ มา เอ่อรอบนี้มันไม่ได้การันตีห้าดาวเนาะ ปั๊บ เกลือโอเค เกลือครับ อ่า ตอนนี้ผมคิดอยู่นะว่าก่อนจะจบกิจกรรมเนี่ยมันเหลืออีกประมาณสี่วันกว่าๆเนาะไม่แน่ใจว่าจะถึงหนึ่งดาวรุ้งหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวตอนวันท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำการรีวิวทีนึงแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยน่าจะขาดอยู่สี่ตัวนะถ้าจะทำเป็นดาวรุ้งได้แล้วก็ผมน่าจะการันตีเนี่ย ประมาณสองตัวได้มั้งนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูเศษก่อนผมมีกี่เศษวะ เอ่อผมมีอยู่ห้าเศษ เดี๋ยวขอนับก่อนแป๊บหนึ่งเอ่อถ้าเราเติมจาก pass ใช่ไหมมันจะได้ทั้งหมด ถ้าเราเติมจาก pass เราจะได้หนึ่งตัวอ่ะอันนี้หนึ่งตัวละแล้วก็มันจะมีจากกิจกรรมอันนี้อีก เอ่อสามเดี๋ยวนะ อันนี้อีกหนึ่งตัว เป็นสองตัวแล้วอันนี้สามสิบเท่ากับขาดอีกยี่สิบ ไข่ยี่สิบ เมื่อกี้เรามีห้า เราสุ่มถึงนี้เราจะได้ยี่สิบ เท่ากับว่าทั้งหมดสามตัวแล้ว อ่ะ เท่ากับว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวสุ่มอีก เอ่อ อีกเท่านี้แล้วก็รวมกับกิจกรรมเติม เท่ากับว่าผมจะได้สามตัว ขาดอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวหนึ่งตัวเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเอาจริงถ้าแบบไม่ลุ้นเลยนะ ถ้าเอาแบบไม่ลุ้นนะ ผมเติมไว้เนี่ยพันสอง ก็ได้โกโจแล้วหนึ่งตัว ก็ถือว่าเราสามารถทำเป็นหนึ่งดาวลุงได้ ไม่ถือว่า ถือว่าโอเคอะถือว่าเราสามารถทำหนึ่งดาวลุงได้แล้วกันนะ เพราะว่าพันสองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่ราคาที่ เอ่อ แพงเกินเอื้อมแล้วกันนะสำหรับทางด้านของตัวละครแสงมืดหนึ่งตัว ผมมองว่ามันก็ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้คุ้มมาก เพราะว่าถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ตัวละครแสงมืดเนี่ยก็คือแปดร้อยบาทอะประมาณแปดร้อยบาทเนี่ยเราได้แสงมืดหนึ่งตัว แต่ว่ามันแล้วแต่กิจกรรมของทางเกมแล้วกันนะ มันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกทุกกิจกรรมหรือว่าทุกรอบอะแปดร้อยเนี่ยหนึ่งตัว อันเนี้ยพันสองเนี่ยก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะ มันมันก็ถือว่าแพงแหละนะ แต่ว่ามันก็ถือว่าถูกสุดในราคาตัวละครที่สามารถหาได้ เพราะปกติแล้วเนี่ย มันจะราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย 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 เนี่ยประมาณเนี้ยต่อหนึ่งตัวละคร ผมเลยมองว่าพันสองเนี่ยมัน <laughs> มันถูกมากถ้าเทียบกับไอตัว สามพันเก้าร้อย เนี่ยนะ เออ ก็เลยคิดว่ามันถูก อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว อ่า วันเนี้ยมันจะมีหาตัวละครฟรีอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเนี่ย เคยบอกไปแล้วนั่นแหละวิธีการหาตัวละครฟรีนะสำหรับทางด้านของตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เวลาเรากดตัวละครใช่ไหมกดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้กดทางด้านของกิฟต์ที่เป็นใส่ของขวัญ แล้วก็อันเนี้ยที่ให้ใส่เอ่อค่าความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยให้ถึงเลเวลสิบ เวลาเราใส่ถึงห้าสิบเสร็จปุ๊บมันก็รีใหม่เป็นศูนย์นะ แล้วก็เราต้องใส่อีกหนึ่งร้อยถึงจะเป็นนี้ พอหนึ่งร้อยเสร็จปุ๊บก็รีใหม่ใส่อีกสองร้อย สองร้อยเสร็จรีใหม่ใส่อีกห้าร้อยประมาณเนี้ยอ่ะจนไปถึงอันสุดท้ายเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้จนถึงเลเวลสิบเนี่ยเราจะได้ตัวละครฟรีหนึ่งตัวละครอ่ะซึ่งวิธีการหาของที่สามารถใส่ให้ตัวละครได้อ่ะแล้วก็อีกอันนึงคือของที่ใส่ให้ตัวละครเนี่ยบางอันมันมีเอฟเฟกต์ด้วย ส่วนมากจะเป็นตั้งแต่ของสีส้มอ่ะขึ้นมาสีส้มสีแดงเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ให้กับตัวละคร ซึ่งมันจะใส่ให้จำกัดเนี่ยไอของสีส้มสีแดงเนี่ยที่มันจำกัดชิ้นเนี่ยเห็นไหมทับห้าทับห้าอะไรพวกเนี้ยอ่ะมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยยูจิกับกำไรเนี่ยมันไม่มีเอ่อ limit มันจะไม่ได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูจากอันแรก อันแรกตัวเกม อันนี้อันนี้เหมือนมันจะเขียนไม่หมดนะอืมเอาจริงมันน่าจะได้เอฟเฟกต์เท่ากับตัวอื่นเนี่ย การโจมตีร้อยหนึ่งเอ้ย เอช พี พันหนึ่ง Attack สองร้อยอ่ะแล้วก็ได้ค่าความสนิทร้อยหนึ่งส่วนอันนี้ก็เนี่ยพันหนึ่งกับสองร้อยได้ค่าความสนิทร้อยหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะพันหนึ่งกับสองร้อยอันนี้ก็พันหนึ่งกับสองร้อยเหมือนกันอ่ะถ้าเป็นสีแดงนะประมาณนั้น ถ้าเป็นสีสีสีส้มสีทอง อันนี้ไม่ได้เขียน อ่ะอันนี้ได้ห้าร้อยกับหนึ่งร้อยโอเคมาเมื่อกี้อ่าสายเข้าใหม่อ่าอันเนี้ยก็จะได้ห้าร้อยกับหนึ่งร้อยเหมือนกันเห็นไหมสีส้มเนี่ยมันจะได้ครึ่งหนึ่งของเอ่อสีแดงแล้วกันนะ แต่ว่าความหายากมันก็ต่างกันระดับหนึ่งแล้วกัน แล้วก็วิธีการหาเนี่ยเออแล้วก็ไอ้พวกสีนี้ก่อนอะอย่างสีม่วงเนี่ยชิ้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีให้ซื้อในร้านค้าอยู่ก็เอ่อราคาประมาณหกแสนได้ เอ่อเนี่ยในร้านค้าปกติเนี่ยราคาจะมีให้ซื้ออยู่ หกแสน แล้วก็ถ้าเป็นกำไรเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เพชร ถ้าเป็นไอ้รูปยูตะเอ้ยยูจิอ่ะถ้าเป็นรูปยูจิเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย เพชรอ่ะก็แล้วแต่ละกันนะว่าถ้าใครรีบที่จะใช้ตัวละครอะไรพวกเนี้ยก็สามารถมาเอามาซื้อได้อ่ะประมาณนี้
ちょっとだけ本気見せてあげよう。
แล้วก็ไอ้พวกสีฟ้าสีอะไรพวกเนี้ยก็หาได้เอ่อเรื่อยเปื่อยนะจริงหาได้จากตามกิจกรรมต่างๆนะส่วนทางด้านของสีส้มเนี่ย สีส้มกับสีแดงเราสามารถหาได้จากสัตว์เลี้ยงอ่ะเห็นไหม cat เอ่อจูเนียร์นี่ประมาณนี้ใช่ไหมจูเนียร์เนี่ย มันจะเป็นทางด้านของแมวพวกเนี้ยที่สามารถเอ่อ ที่เราสามารถให้อาหารมันได้อ่ะประมาณนี้ ซึ่งถ้าจะเอาของที่มันเป็นสีแดง คุณต้องให้อันที่มันเป็นสามร้อยเพชรก็คืออันทางขวาสุดเลยอ่ะขั้นสูงสุด คือมันจะมีโอกาสได้ออกเป็นสีแดงอันนี้
とだけ
อย่างเนี้ยของผมเนี่ยได้สีแดงอันเนี้ยมาอันนึงเนี่ยก็คือเพิ่งได้มาวันนี้เลย
本気見せてあげよう。
ผมให้อันที่มันเป็นสามร้อยเพชร ซึ่งน่าจะให้ไปประมาณแบบ สองสามพัน เพชรอ่ะเออมันก็ออกมาชิ้นหนึ่งแต่ว่าอันอื่นเนี่ยอ่ามันมันไม่ใช่ว่ามีโอกาสไม่ใช่แค่อันสุดท้ายสามร้อยเพชรเนี่ยมีโอกาสออกแค่นี้ มันก็มีโอกาสออกพวกสีส้มอะไรพวกนี้ด้วยอย่างเนี้ยเห็นไหมมันก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นะเอ่อของยูตะนี่ผมเติมเอานะสิบอันเนี่ยผมเติมน่าจะสิบวันอ่ะวันละอันอันนี้ ก็เท่ากับว่าจากแมวเนี่ยผมได้มาทั้งหมดเนี่ยเจ็ด สิบเอ่อสิบสี่ประมาณสิบแปดชิ้นนะสิบแปดชิ้นแล้วก็อันนี้หนึ่งเป็นสิบเก้าชิ้นอ่ะจากของแมวที่ผมที่ผมเลี้ยงที่ผมจ่ายไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจ่ายไปกี่เพชรนะแต่ว่าได้มาทั้งหมดประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดชิ้นประมาณนั้นสิบเจ็ดถึงสิบแปดชิ้นแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าราคาก็จ่ายค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่ามันเป็นวิธีการเร่งเอ่อค่าความสัมพันธ์ตัวละครแล้วก็เร่งเศษตัวละครค่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยของตัวละครให้เยอะขึ้นแล้วก็อีกอย่างคือมันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเห็นไหม
僕は最強だからね。僕についてくれば
มาได้เนี่ยเอ่อร้อยร้อยร้อยประมาณเนี้ยอ่ะ
結構面白いもの見れると思うよ。
มันอาจจะดูเหมือนน้อยนะแต่ว่าพอเยอะๆเนี่ยมันก็เยอะอยู่อย่างเนี้ยห้าร้อยสิบชิ้นก็เท่ากับว่าพลังเอ่อชีวิตเพิ่มขึ้นมา ห้าพัน พลังโจมตีเพิ่มมาเอ่อ หนึ่งพัน ใช่ไหมมันคือ ห้าพัน ใช่ไหม ห้าร้อยคูณสิบก็ ห้าพัน ห้าพัน กับอันนี้ก็เป็นเอ่อ ห้าพัน กับ หนึ่งพัน เออใช่ ห้าพัน กับ หนึ่งพัน อ่ะเท่ากับว่าเนี่ยแค่ชิ้นเนี่ยสิบอันเนี่ยผมเอ่อโกโจผมได้พลังชีวิต ห้าพัน แล้วก็พลังโจมตี หนึ่งพัน อ่ะเฉพาะนี้นะแล้วคุณก็ลองมาคำนวณดูเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก มันมีหกชิ้นเท่ากับว่าเลื่อนเนี่ยเพิ่มได้ หกหมื่น กับพลังโจมตีอีก สาม สี่ ห้า หก หกพัน อ่ะประมาณนี้แล้วก็อันสีแดงเข้าไปอีกมันก็ได้อีกระดับหนึ่งเยอะพอสมควรแล้วก็เอ่อถ้าสมมุติเราได้เป็นไอเนี้ยเหรียญเนี่ยที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อืมมันก็จะยิ่งเพิ่มพลังเราขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าอันที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลา status พื้นฐานเราเยอะเนี่ยเออพลังมันก็จะบวกค่อนข้างเยอะขึ้นตามเกมปกตินั่นแหละอะประมาณนั้นอันนี้คือวิธีการหาเอ่อ gift แล้วก็วิธีการเอ่อ วิธีการหา gift แล้วกันเออเป็นการเร่ง status ตัวละครนะแล้วก็อีกมีอีกอันนึงที่มันเพิ่มนะกดตรงอันนี้เนี่ยมันจะมีข้างอันเนี้ยที่เพิ่มขึ้นอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันเป็น total bonus ของตัวละครทั้งหมดซึ่งตัวละครทั้งหมดของผมเนี่ยผมอัพไปแค่ของโกโจตัวเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอัพแค่ของโกโจอาจารย์คนเดียวอ่ะมันจะได้เป็นโบนัสเนี่ยก็คือเป็น เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ Attack สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ Attack อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลองนึกสภาพดูถ้าเราอัพทุกตัวละครให้มันเอ่อให้มันตันขั้นสิบทุกอันเนี่ยเนี่ยขั้นเก้าละถ้าเราอัพให้มันเป็นขั้นสิบทุกอันเนี่ย ไอ ดี เราเนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งขึ้นอืมมันจะเก่งขึ้นแบบเยอะมากอันเนี้ยผมจะเรียกว่าไส้ในแล้วกันอ่ะกรณีที่เราอัพอันเนี้ยจนแบบเยอะๆเยอะๆใช่ไหมพวกตัวละคร basic ที่เราแบบเราไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยตัวละครไก่ๆที่เราไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยพลังมันก็จะสูงไปด้วยเพราะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันได้ทั้ง ไอ ดี เออมันได้ทั้ง ไอ ดี มันเลยทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นไปในตัวนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปของวันนี้นะก็ เอ่อหลักๆก็เป็น เอาจริงหลักๆของคลิปเนี่ยจะมาทำการรีวิวไอ้พวกแพ็ค skin โกโจนะแต่ว่าอ่ะเนื้อหาเนี่ยถือว่าเป็นแถมๆไปแล้วกันนะเพราะว่าก็ยังไม่เคยทำคลิปอ่าพวกสอนหา gift item ให้เออเอาจริงเคยสอนหาเศษตัวละครจากการให้อ่า item ความสัมพันธ์แล้วแต่ว่ายังไม่เคยสอนหาวิธีวิธีหาเออก็เลยวันนี้มาสอนหาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ shop ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเลี้ยงแมวอ่ะประมาณนี้มันสามารถหาได้นั่นเองนะอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจเรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม